สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำการลบโดยการเปรียบเทียบนะคะเราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์การลบกันค่ะก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญมากๆอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมสาระความรู้ดีๆที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ หน้า 76 ข้อ 2 เติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องว่างและเขียนประโยคสัญลักษณ์การลบ ข้อ 2.1 นะคะมีภาพมาให้และมีข้อความบอกว่ามีมะม่วงสุก 4 ผลมีมะม่วงดิบ 2 ผลมีมะม่วงดิบน้อยกว่ามะม่วงสุกกี่ผลนะคะ ถ้าเราจับคู่กัน ก็จะเหลือส่วนที่เหลือนะคะนับเลยค่ะ 1 2 ก็จะได้ว่า มีมะม่วงดิบน้อยกว่ามะม่วงสุก 2 ผล ประโยคสัญลักษณ์การลบก็จะได้ว่าอะไรคะ 4 ลบด้วย 2 เท่ากับ 2 ประโยคสัญลักษณ์การลบ 4 ลบ 2 เท่ากับ 2 ข้อ 2.2 นะคะมีภาพมาให้มีสีเทียน 3 แท่งมีดินสอ 6 แท่งมีสีเทียนน้อยกว่าดินสอกี่แท่งจับคู่กันนะคะส่วนที่เหลือนับเลยค่ะ 1 2 3 ก็จะได้ว่า มีสีเทียนน้อยกว่าดินสอ 3 แท่ง ประโยคสัญลักษณ์การลบตัวตั้งจะต้องมากกว่านะคะก็คือเท่าไหร่คะ 6 ลบด้วย 3 เท่ากับ 3 ประโยคสัญลักษณ์การลบ 6 ลบ 3 เท่ากับ 3 เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการลบโดยการเปรียบเทียบและเขียนประโยคสัญลักษณ์การลบง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคนและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ
For another time.